สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Prima Talk นะคะ และวันนี้เราก็จะมาแบ่งปันนะคะ พูดคุยองค์ความรู้ต่างๆ กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพนะคะ นาทีนี้ประเด็นที่ฮอตฮิตติดท็อป 10 ในระดับประเทศนะคะ คงหนีไม่พ้นมหันตภัย PM 2.5 นะคะ หลายจังหวัดพบกับปัญหามลพิษประกอบกับสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันในเขตภาคเหนือบางวันพอเราออกไปจากบ้าน เราก็มองไปบนท้องฟ้า เห็นท้องฟ้ามีหมอกมีควันมีฝุ่นมองไม่ชัดเจนนะคะ ซึ่งนั่นก็คือ PM 2.5 นั่นเองนะคะ มหันตภัยร้ายซึ่งต้องบอกว่าทำลายสุขภาพทั้งของเด็กผู้ใหญ่รวมถึงผู้สูงอายุจากผลการตรวจสอบคุณภาพอากาศนะคะ จากศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ พบว่าภาพรวมปริมาณ PM 2.5 ในประเทศเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเกินค่ามาตรฐานในหลายจังหวัดนะคะ ซึ่งก็เป็นในระดับที่ส่งผลต่อสุขภาพต่อมหาชนในหลากหลายพื้นที่ทีเดียว วันนี้นะคะหลากหลายประเด็นที่คุณอยากรู้ในการรับมือ PM 2.5 ที่นี่มีคำตอบ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ปรัชญา ภัสรานนท์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรศาสตร์โรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลนนทเวชนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ
ต้องบอกว่าสถานการณ์ PM 2.5 เนอะโดยเฉพาะในเขตภาคเหนือรวมถึงพื้นที่กทมของเรานะคะจึงต้องบอกว่าแม้ว่าพื้นที่กทมค่าฝุ่นเนี่ยมีแนวโน้มลดลงแต่คุณภาพของอากาศเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องบอกว่าเริ่มมีผลนะต่อสุขภาพนะคะ เราพบค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน 70 พื้นที่ ผลกระทบนี้ก็ส่งผลต่อสุขภาพของพวกเราทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวดิฉันขอถือโอกาสนี้นะคะในการพูดคุยเพื่อให้พวกเราทุกคนรับมือกับฝุ่นพิษนี้ได้อย่างปลอดภัยมากที่สุดคำถามแรกนะคะ หลายๆคนบอกว่า PM จริงๆแล้ว PM 2.5 ที่พวกเราเนี่ยจะต้องระมัดระวังแล้วก็ดูแลตัวเองกันอยู่ PM จริงๆนี้คืออะไร แล้วสาเหตุในการเกิด PM 2.5 คืออะไรคะคุณหมอ
ครับ PM 2.5 ก็ย่อมาจาก particulate matter
ค่ะ
เป็นฝุ่นชนิดหนึ่ง มันก็มีขนาดตั้งแต่ 10 ไมครอน 10 ไมครอนก็จะใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ถ้าเล็กลงมาก็จะเป็น 2.5 ไมครอน
ค่ะ
ยิ่งเล็กก็จะยิ่งลงไปในปอดได้ลึกนะครับแต่ก็ยังมีเล็กลงไปจนถึง
อ๋อเหรอคะค่ะ
1 ไมครอนหรือ 0.1 เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็คือทั้งหมดที่เป็นฝุ่นเนี่ย แล้วเราก็วัดขนาดออกมาว่าขนาดมันเท่าไหร่และตรงไหนที่มันเป็นปัญหา คือจริงๆแล้วทางอากาศเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่าง ตัวฝุ่นเองเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งคาร์บอนมอนอกไซด์ตัวโอโซน สารไฮโดรคาร์บอนซึ่งเกิดจากการเผาไหม้ทั้งหลาย พวกนี้เผาไหม้ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ไนโตรเจนไดออกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าค่าหนึ่งที่ชื่อว่า
ค่ะ
AQI ก็คือ Air Quality Index ซึ่งเขาจะวัดออกมาว่ามลพิษเนี่ยในช่วงนั้นเยอะหรือน้อย
ค่ะ
ตัว PM 2.5 เป็นขนาดสัก 10 ไมครอนเนี่ยเวลาเราหายใจเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปติดอยู่แถวๆด้านบนก็คือจมูกหลอดลมกล่องเสียงนะครับมันก็จะเจ็บคอเยอะหน่อย
ค่ะ
2.5 เนี่ยมันเล็กเพราะฉะนั้นมันจะผ่านลึกลงไปจนถึงหลอดลมส่วนปลายถึงถุงลมนะครับแล้วก็ถ้าเล็กกว่านั้นสัก
ค่ะ
1 ไมครอนก็อาจจะทะลุหลอดเลือดเข้าไปในร่างกายได้ด้วย
โอ้โหทะลุหลอดเลือดเลยค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยดูว่าเป็นปัญหาเยอะเพราะว่ามันไปได้ไกล
ค่ะแล้วจริงๆแล้ว PM เหล่านี้มาจากไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่เกิดจากการเผาไหม้นะฮะ
ค่ะ
ครับก็คือแต่ละที่จะไม่เหมือนกันอย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ยเขาเอาฝุ่นไปดูเนี่ยเขาบอกว่าส่วนประกอบมันมาจากรถยนต์ก็คือการเดินทางการจราจรการเผาไหม้สัก
อ่า
55% 25% ก็จากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็
ค่ะ
15% ก็จะเป็นการเผาไหม้ในที่แจ้งนะฮะเผาขยะเผาหรือว่าไฟไหม้นะครับภาคเหนือทางเชียงใหม่เนี่ยก็จะเป็นเผาไหม้ที่แจ้งเยอะเกิน 50% หรือทางถ้าภาคใต้บางทีมันมาจากทางอื่นที่เขาพัดมาก็เป็นเผาไหม้ในที่แจ้งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะอ่าค่ะ อ่า คือต้องบอกว่าตอนนี้นะคะปัญหาในส่วนของ PM 2.5 จริงๆก็เกิดจากหลากหลายสาเหตุแล้วก็แน่นอนว่าหลากหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะหลายๆคนคงเริ่มกังวลแล้วค่ะเกี่ยวกับปัญหาทางด้านสุขภาพขอความกระจ่างกับทางคุณหมอนิดนึงได้ไหมคะว่าอันตรายของ PM 2.5 มีอะไรบ้างเพื่อที่เราจะได้รู้แล้วก็ระมัดระวังตัวค่ะ
ครับคืออันตรายเนี่ยก็มีทั้งเฉียบพลันแล้วก็เรื้อรังนะเฉียบพลันก็คือเราได้รับไปภายใน1วัน2วันเนี่ยมีอาการขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งอาการก็แล้วแต่ว่าตรงไหนโดนตาแสบตาโดนจมูกแสบจมูกนะฮะมีหวัดมีคัดมีเจ็บคอมีเสมหะมีไอแล้วก็จะมีคนที่ทางเดินหายใจเนี่ยอ่อนไหว
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็จะได้รับผลกระทบที่ง่ายขึ้น
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นหอบหืดที่ไม่ได้ควบคุมหอบหืดอาจจะกำเริบหรือถุงลมโป่งพองกำเริบ
อ๋อค่ะ ค่ะ
มีหอบเหนื่อยมีหายใจเสียงดังวีดเกิดขึ้นเฉียบพลันก็ยังมีอีกแบบหนึ่งก็คือการที่ตัวฝุ่นเนี่ยลงไปในชั้นลึกๆหรือว่าเข้าไปในกระแสเลือดมันอาจจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบครับการอักเสบที่ปอดการติดเชื้อหรือถุงลมโป่งพองอย่างที่บอกละนะครับเข้าไปในกระแสเลือดแล้วอักเสบ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็อาจจะกระตุ้นให้โรคหัวใจกำเริบคือเหมือนกับไปทำให้เส้นเลือดหัวใจมันหดตัวหรือเส้นเลือดสมองหดตัว
โอ้โหนอกเหนือเกี่ยวกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจแล้วจริงๆเราสามารถที่จะบานปลายไปยังโรคต่างๆได้อีกด้วยนะคะเมื่อกี้ได้ยินคำว่าเฉียบพลัน
นะครับ ครับ ครับ
คำว่าเฉียบพลันหมายถึงว่าการออกฤทธิ์กับร่างกายหรือส่งผลกับร่างกายคำว่าเฉียบพลันเนี่ยความหมายมันมีระยะเวลาแค่ไหนคะที่เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าอาการเนี้ยว่าเฉียบพลันนะ
ครับ คืออาจจะนับเป็นวันต่อวันนะฮะก็คือสูดดมวันนั้น
โอ้โหเฉียบพลันมากค่ะ
ก็โดนผลกระทบวันนั้นเลยช่วงไหนที่ฝุ่นเยอะๆแดงๆเนี่ย ICU ก็จะแน่นๆหน่อยมีคนไข้โรคหัวใจโรคสมองอะไรก็เข้ามากันเต็ม
โอ้ ค่ะ และแน่นอนนะคะคุณภาพของอากาศเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆนะคะเพื่อให้เราเนี่ยรับมือด้านสุขภาพและก็ความปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องของความหนาแน่นฝุ่นนะคะกับระดับผลกระทบต่อสุขภาพคุณหมอพอจะบอกให้พวกเราฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าระดับความรุนแรงมันเป็นอย่างไรบ้างคะของแต่ละบุคคลกับคุณภาพระดับความหนาแน่นของอากาศนี้ค่ะ
คือเราก็วัดจากระดับมลพิษก่อนเป็นสีเขียวเหลืองแดงส้ม
ค่ะ ค่ะ
สีเขียวเหลืองส้มแดงนะครับเราก็ใช้ตามของกรมควบคุมมลพิษเป็นหลักถ้าสีเขียวสีเหลืองเนี่ยคนธรรมดาก็ยังไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าสักสีส้มเนี่ยเริ่มไม่ค่อยดีละถ้าเป็น AQI เนี่ยสีส้มมันก็จะเริ่มที่100แต่ตัว PM 2.5 เนี่ยเขาจะวัดเป็นมวลมันจะเป็นเลข50ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับเวลาเราดูเราจะต้องดูว่าตัวนี้เป็นเลข
ค่ะ ค่ะ
AQI หรือว่าเป็นเลข PM 2.5 กันแน่
ค่ะ
นะครับหรือดูสีก็ได้นะสีเป็นหลักง่ายนะครับ
อ๋อค่ะ
PM 2.5 ที่50ไมโครกรัมเนี่ยเป็นสีส้มละเวลาออกข้างนอกเนี่ยเราควรจะต้องใส่หน้ากากป้องกันละนะครับ
ค่ะ ค่ะ อยู่ในจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วค่ะ
ครับแล้วถ้ามีโรคเสี่ยงมีโรคหอบหืดมีอายุเยอะมีโรคหัวใจ
ค่ะ
ก็งดเว้นการออกข้างนอกได้แล้วถ้าสีแดงก็คือ PM 2.5 ที่ 75 ถึง 90 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรตรงนั้นก็จะเริ่มอันตรายละคนทั่วไปก็ไม่ควรจะออกละหรือถ้าออกก็อยากจะแนะนำใส่หน้ากาก
ค่ะ
N95 ไปเลยนะครับ
จริงๆก็คือหลีกเลี่ยงก็น่าจะดีที่สุดนะคะเพื่อเป็นการ
ครับ
save ร่างกาย
ครับ
ทีนี้ในส่วนของ PM 2.5 อย่างที่คุณหมอได้เล่าให้เราฟังนะคะว่าเป็นฝุ่นจิ๋วขนาดเล็กมากๆเลยสามารถแทรกซึมเข้าไปในร่างกายได้นะคะซึ่งต้องบอกว่าผลร้ายเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับเราโดยไม่รู้ตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของอันตรายจริงๆแล้วเนี่ยอันตรายมากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอ
คือจะบอกว่าเยอะก็เยอะน้อยก็น้อยนะฮะคือคนที่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยแน่นอนละเขาอันตรายละเขาถึงชีวิตได้คนธรรมดาเนี่ยก็ลำบากนะฮะคือ
ค่ะ ค่ะ
มีหวัดมีเจ็บคอมีไอช่วงไหนที่ฝุ่นเยอะคนไข้หวัดก็จะเยอะเป็นพิเศษแล้วก็จะหายยากเป็นพิเศษ
ค่ะ
นะฮะมีติดเชื้อมีไซนัสอักเสบอะไรแทรกซ้อนเพราะ
ตามมาเยอะเลย
ฉะนั้นชีวิตก็จะค่อนข้างลำบากอยู่แล้วส่วนในระยะยาวมีการสัมผัสฝุ่นในระยะนานๆนะฮะสมมุติเป็น5ปี10ปี20ปีตรงนี้จะเหมือนกับควันบุหรี่ก็คือทำให้เกิดถุงลมโป่งพองคือเขามีการทดลองเอาหนูมาลมฝุ่นไปเรื่อยๆแล้วเอาปอดไปดูก็เป็นถุงลมโป่งพองเหมือนสูบ
เยอะเลย ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้โหจริงๆต้องบอกว่าเจ้าฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 เนี่ยส่งผลกระทบมากมายนะคะเมื่อกี้เราได้ฟังในเรื่องของการแทรกซึมเข้าไปในร่างกายเกิดอันตรายแล้วคุณหมอพอจะไขความกระจ่างให้ชัดเจนเลยได้ไหมคะว่าจริงๆพอพูดถึง PM 2.5 ทั้งภายนอกภายในนะคะพอกระทบกับร่างกายเนี่ยอวัยวะส่วนใดบ้างที่จะส่งผลกระทบตรงนี้คะ
คือตามทางเลยฮะทางเดินหายใจ
ชัดเจนค่ะ
หลอดลมถุงลมโป่งพองเส้นเลือดนะเส้นเลือดนี่ทุกที่หมดส่วนใหญ่ก็จะเป็นของสมองกับหัวใจเป็นหลักผิวหนังก็มีเส้นเลือดนะฮะเพราะฉะนั้นผิวก็จะหมองๆหน่อยขาดออกซิเจนนะฮะผิวแก่ง่ายมีคล้ำมีอะไร
ค่ะ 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 ถ้าวันไหน PM สูงๆดิฉันจะมีอาการแสบตา
ครับ
เหมือนกับเคืองตาอันนี้เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เกี่ยวฮะ แล้วบางคนก็ผดขึ้นผื่นขึ้นไปเลย
อ๋อจริงจริงจริงช่วงนี้คือคนผดผื่นขึ้นกันเยอะเลยนะคะโอ้โหจริงๆต้องบอกว่าไม่เฉพาะระบบทางเดินหายใจหลากหลายส่วนที่ต้องระมัดระวังนะคะแล้วสัญญาณแบบไหนคะคุณหมอที่เมื่อ
ครับ
PM 2.5 เข้าไปที่ร่างกายเราแล้วสัญญาณแบบไหนที่ร่างกายเราจะบ่งบอกว่าฉันกำลังได้รับผลกระทบแล้วฉันจะต้องรับมือแล้วล่ะ
จริงๆแค่แสบจมูกแสบตาก็เป็นตัวที่บอกรวดเร็วที่สุดละนะฮะแสบคอระคายคอเนี่ยแปลว่าเราได้รับการสัมผัสมามากพอสมควร
ค่ะค่ะ อ่า
นะเริ่มเกิดการอักเสบในร่างกาย
ค่ะแล้วอย่างนี้ต้องทำยังไงคะเมื่อร่างกายร้องแล้วว่าฉันได้รับผลกระทบจาก
นะครับ
PM แล้ว
กลับบ้านฮะ
กลับบ้าน
กลับบ้านก็ซื้อเครื่องฟอกอากาศใส่
ตอนนี้ก็มีข่าวออกมา นะคะว่าหลายๆคนก็พยายามใส่แมสกันหลายๆชั้นเครื่องฟอกอากาศที่บ้านก็มีกันหลายๆเครื่องนะคะทุกคนก็ต้องบอกว่าระมัดระวังตัวเองขั้นสุดจริงๆ
ครับ
เมื่อกี้พูดถึงอันตรายที่เกิดขึ้นกับแต่ละบุคคลซึ่งไม่เหมือนกันเนาะนะคะคุณหมอพอจะให้คำแนะนำนิดนึงได้ไหมคะว่าแล้วกลุ่มไหนที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษสำหรับ PM 2.5 คะ
ครับคือก็จะเป็นกลุ่มหอบหืดกับกลุ่มคนสูงอายุนะหอบหืดนี่ก็คือหลอดลมเขาไหวเขาก็จะเกิดปฏิกิริยาต่างๆที่มากกว่าปกติคนธรรมดาเจอฝุ่นมีน้ำมูกนิดเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนที่เป็นภูมิแพ้หอบหืดน้ำมูกมาเยอะคัดจมูกมาเต็ม
ค่ะค่ะ
มีหอบมีเสียงวีด
ค่ะแล้วเด็กนะคะเด็กน้อยเนี่ยเขาจะมีความเสี่ยงมากกว่าผู้ใหญ่ไหมคะ
เด็ กนี่ถือเป็นความเสี่ยงเรื่องระยะยาวมากกว่า
นั่นสิ
นะครับก็คือปอดของเขายังเล็กอยู่มันยังแบ่งตัวไม่เต็ม
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารับฝุ่นไปตั้งแต่เด็กๆปอดมันก็เสียเยอะ
ค่ะ
พอถึงเป็นผู้ใหญ่ก็จะเกิดถุงลมโป่งพองได้ง่ายขึ้นฮะ
พูดถึงอันตรายแล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ในขั้นวิกฤตกันรายวันเราก็ลุ้นกันรายวันนะคะว่าวันไหน PM สูงไม่สูงอย่างไรบ้างนะคะทีนี้คงต้องบอกว่าขอคำแนะนำดีๆจากทางคุณหมอนิดนึงเกี่ยวกับเทคนิคในการป้องกันแล้วก็ดูแลตัวเองในช่วงที่ PM สูงค่ะ
คืออย่างแรกก็คือเช็คสภาพอากาศผมก็แนะนำว่าควรจะมีเครื่องตรวจสภาพอากาศที่พกติดตัวเครื่องเล็กๆนะถือไว้อยู่ในบ้านเท่าไหร่ออกไปนอกบ้านเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้สีเหลืองออกไหมสีส้มออกไหมใส่หน้ากากละ
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมฮะก็จะสะดวกเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยจะไม่เท่ากันนะฮะอย่างถ้าเราดูของกรมมลพิษเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวเลขเฉลี่ยใน24ชั่วโมง
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะแต่บางทีเช้านั้นมันเยอะ
ค่ะ
หรือเช้านั้นมันน้อยเนี่ยมันยังแตกต่าง
อย่างน้อยเรารู้ตัวเองล่ะว่าวันนี้เราจะรับมือยังไง
ครับ
ค่ะ
งั้นมีเครื่องพกพานี่ก็จะดีที่สุดนะอันที่สองก็ใส่หน้ากาก
ค่ะ อากาศแบบไหนถึงจะปลอดภัยสำหรับ PM 2.5 ค่ะ
คือการไม่ดมเข้าไปนี่ดีที่สุดหน้ากากสีเขียวหน้ากาก surgical mask ทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าลดฝุ่นได้ประมาณครึ่งหนึ่งถ้ามัน 50เราก็นึกว่าเราสูดแค่25ถ้ามันแดงเลยมัน90หาร2มันก็ยัง50อยู่มันก็ชักไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในช่วงสีส้มเนี่ยใส่หน้ากากธรรมดาพอได้
ค่ะ อ๋อแล้วใส่สองชั้นเนี่ยจะดีกว่าชั้นเดียวไหมคะ
นะครับ สองชั้นได้สักประมาณ 70% ถ้าอยากได้เยอะกว่านั้นสมมติฝุ่นสีแดงละใส่หน้ากากที่เป็น N95 หรือ KN95 อันนั้นก็จะได้สัก 80-95% ครับ
ก็ลดไปได้เยอะนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นฝุ่นไม่ว่าจะเป็นควันนะคะทั้งที่เราเห็นด้วยตาแล้วก็ไม่เห็นด้วยตาแต่มลพิษทางอากาศโดยเฉพาะฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ก็นำมาซึ่งอันตรายต่อสุขภาพนะคะซึ่งส่งต่ออวัยวะต่างๆของเราไม่เลือกเนาะไม่ว่าเด็กผู้ใหญ่คนสูงอายุกลุ่มเซนซิทีฟต่างๆก็ได้รับผลกระทบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะโดยเฉพาะอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระออกกำลังกายในที่ที่เหมาะสมนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงเนาะการไปในที่ที่มลภาวะเป็นพิษนะคะการดูแลตัวเองเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงก็จะเสมือนเป็นการสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะและวันนี้ความรู้ทั้งหมดนะคะทำให้เราได้เข้าใจเรียนรู้แล้วก็รับมือต่อ PM 2.5 นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราจะนำเอาความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้เนอะแล้วก็ไปประยุกต์ใช้ในทุกๆวันต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ครับ
ขอขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ ที่มาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าได้ความรู้มากมาย แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะพิชิต PM 2.5 ได้ด้วยสุขภาพที่แข็งแรง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมพี่มาขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โรงพยาบาลนนทเวช โรงพยาบาลครอบครัวชั้นนำ มาตรฐาน JCI